ทุกครั้งที่เรากลัวว่าสีจะออกนอกกรอบ นั่นคือเสียงของความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจเรา กลัวที่จะผิดพลาด กลัวที่จะทำพลาด กลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เหมือนที่เรากลัวในหลายเรื่องในชีวิต แต่ลองปล่อยมือให้อิสระ ปล่อยให้สีได้ไหลไป เหมือนปล่อยให้ใจได้เป็นอิสระจากความกลัว ให้ความรู้สึกได้พาใจเราไป บางครั้งสีอาจจะเลยเส้น แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ กลับเป็นโอกาสให้เราได้สร้างสรรค์ลวดลายใหม่ที่ไม่คาดคิด และในที่สุดเราจะพบว่าความสวยงามไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง อยู่ที่การยอมรับทุกความผิดพลาด และการเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เราเป็น เพราะชีวิตก็เหมือนการระบายสี ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก มีแต่เส้นทางที่เราเลือกเดิน และสีสันที่เราเลือกจะใส่ลงไปค่ะ